หนึ่ง สองสาม
มาเดี๋ยวผมยืน
บ้า บ้า สวัสดีครับ วันนี้ผมเบสฟ็อก Channel มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวอะไรเอ่ย
แฮรี่
ลูกอมแฮรี่พอตเตอร์นะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ กล่องสีม่วงๆ ก็มีคน Comment มานะครับ อยากให้เรารีวิวขนมตัวนี้นะครับ มันยี่ห้ออะไรนะ Bertie Bott นี่เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่ารสชาติเป็นยังไง เขาว่ามันเป็นลูกอมที่มีรสอร่อยและรสไม่อร่อยอย่างนี้ รสอร่อยๆนะนี่มีรสกล้วยรสพริกไทยดำบลูเบอร์รี่รสขี้มูก <laughs> ใคร
ขี้มูก
รสสายไหม
สายไหม
เชอร์รี่
เชอรี่
อบเชย
อบเชยดิน
ดิน แล้วก็ แล้วก็รสไส้เดือน
ไส้เดือน
รสขี้หู โอ้โหเบสกินขี้หู รสหญ้า โอ้ยเบสชอบ
รสแอปเปิ้ล
รสแอปเปิ้ล รสมาร์ชเมลโล่ เอาแล้วรสนี้
รสไข่เน่า
รสไข่เน่า โอ้โหเบสชอบ แล้วรสไส้
รสไส้กรอก
รสมะนาว
รสสบู่
แล้วก็รสผล
ไม้รวม
ผลไม้รวม แล้วก็รส
อ๊วก
อ๊วกเอะ
รสแตงโม
แล้วก็รสแตงโม นี่แหละ มีทั้งหมด ยี่สิบรส แต่ในกล่องนึงเนี่ย จะมีมี มันจะมีมากกว่า ยี่สิบเม็ด มันจะมีรสดีรสแย่รวมผสมกัน สีคล้ายๆกัน อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ารสชาติเป็นไง อ่า เบสแกะ แกะเสร็จแล้วเราใส่ถ้วยนี่เลย เสี่ยงดวงว่าใครจะได้รสอะไร แล้วเราชิมพร้อมกันเลย กติกาก็คือว่าเราสามารถขายได้ ถ้ารสนั้นมันไม่อร่อยจริงนะ
อืม
เราจะไม่ทนกินหรอก เพราะเดี๋ยวกินข้าวไม่ลงแน่ๆ อ๊วกแตก
โอ้โห
ใส่ถ้วย โอ้ย อีกคนทั้งบ้านดูนิดนึงนะครับ คนทั้งบ้านดู ดูแล้วน่ากินนะ โอ้ย น่ากินนะ อ่า เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะโชคดี เราใช้วิธีเสี่ยงจับเอา ไม่ให้ ไม่ให้เห็น อ่า เวสจับ หนึ่งเม็ด ชึบ โอ้โห ไปสอง เพียง ขอให้ได้รสดีๆเถอะ เวสอะไรวะ สีแดง สีเขียว กล้องดูกล้องดู นี่อย่างป้าที่สีแดงนะครับ เวสได้สีเขียว รสอบเชย เอ้ย ไม่แน่ หรือว่าเป็นรสไส้เดือนวะ <laughs> มันแดงๆเหมือนกัน เวสอาจจะเป็นรสแอปเปิ้ล หรืออาจจะเป็นรสหญ้า หรือรสมะนาวได้มั้ง อ่ะ ลองกินดู อ่า อืม <laughs> แล้วอะไร เนี่ย
ย่า
<laughs> อืม
<laughs> เอาแล้วด้วย
ของป้า ของป้ารสอบเชย <laughs> อร่อยมันเป็นกินรสหญ้า ได้เป็นบัว <laughs> อร่อยนะ
อร่อย
ดมปากเด้อ <laughs> บวกเหม็นเหม็นเขียวเอารสต่อไป หน้ามอง สุ่ม เอ๊ะเราอะไรโอ้ยเรามันน้ำเหรอ เฮ้ย อารสแตงโมนี่ว่ะอ่า คุณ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 เดี๋ยวดูเดี๋ยวดิ ดูพี่ไทยดำแตงโมอ่ะของป้า
แต่ผมรสมะนาวนะ
ของเบสเหรอไม่รู้ว่าจะเป็นมะนาวหรือไข่เน่ามันสีเหมือนกันเหลืองๆเนี่ยมาอ่ามาชิมพร้อมกัน
หนึ่ง
สองสาม
มะนาว
แตงโม เยี่ยม
อืมอร่อยนะ
อร่อย อืม เดี๋ยวดมปากแล้ว เออมาแล้วกัน ปลาแตงโม
อื
อืม
ม
หวานหวานหวาน อืม อร่อย อ้าวเสียงโชค จับ ตึ้งเอ้ยเขียวเขียวเนี่ยมันหญ้าเหรอวะแต่ก็ไม่แน่อาจจะแอปเปิ้ลก็ได้เพราะหญ้าไปกินไปแล้วนี่ใช่
อืม
เดี๋ยวมันกินนะ ตึ้งเฮ้ยรสอะไรวะตายห่าแล้ว สีนี้ขอดูก่อน อันตราย
รสอ๊วก
อ้วกเฮ้ยใช่เหรอ เฮ้ย ไม่อ๊วกขี้หูแล้ววะ อ่าเรามากินกันดูได้จะเป็นอ๊วกจริงไหม ใช่เลย โอ้โห เหม็น อ๊วก อืม แบะ แบะ อืมน้องอ๊วกเลยวะ ไม่กล้ากิน เบลอะไร
แอปเปิ้ล
อืมปลาอ๊วก ผมเลือกขาย ปลาโดนรสอ๊วกไปโอ้โหไม่ไหวต้องขออนุญาตคาย เหม็นมากนะไอเบสเจ็บคายอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ
พริกไทยดำ
นะ อืมเสียงโชคเสียงโชคเสียงโชคจึ๊ก เฮ้ยไอ้ย่าแล้วอะไรวะ ผมใส่รสปลารสเชอรี่นะ <laughs> นี่ให้กล้องดูหน่อยป้าหนีได้เชอรี่นะเมื่อกี้ป้ากินอ๊วกไปแล้ว ของเบสนี่รสพริกไทยดำมั้ง
ดำ
สำหรับเบสนี่เรื่องเผ็ดนี่สบายมากพริกไทยดำสบายไม่กลัว กินพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม อืม อร่อย เชอร์รี่
อร่อยอ่ะ
เชอร์รี่ปลาเชอร์รี่อืม
รสชาติออกเกือบเกือบเผ็ด
นะกินได้ไหม
เลอะ ได้
ใครใครก็ได้นะ
อืม
ใครป่ะ
ไม่อร่อยเลย
มา น่ากินแล้วอ้วกเมื่อกี้นะ <laughs> เบสต้องคายแน่เลย <laughs> ยังมีรสอะไรอย่างเงี้ยที่น่ากลัว
ไข่เน่า
รสขี้มูก
ที่พวกผมชอบกินหรือเปล่า
อ่าไม่ใช่ ตึ้งรสละว่ะเฮ้ยขี้มูกเนี่ย <laughs> สมใจอยากเหมือนจะเป็นขี้มูกนะเนี่ยหน้าตา
เออ นะ
<laughs> กี้เพิ่งบอกโยโย่อยากกินรสขี้มูก แหมสมใจยังอย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวตามา
จับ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 
ไปอยากได้รสอะไรเพียงเพียงเพียงตึ้ง รสอะไรวะ เฮ้ยไข่เน่า ไข่เน่าเนี่ยหืมนี่
นี่ ผมชอบกินขี้มูก
โอ้โห ขออนุญาตคนทางบ้านครับถ้าเกิดไม่อร่อยป่ะป้าป้าขอคายนะ <laughs> ของเบสจะคายขี้มูก
ไม่
ไม่เหรอกินได้เหรอ
ได้
ไม่ไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดหรอกขี้มูกผมกินใหญ่กิน
อ่าแล้ว เฮ้ยมันขี้มูกนี่ขี้มูกเรามันมีคู่ขี้มูกใครก็ไม่รู้ขี้ขี้มูกฝรั่งเปล่า ลองชิมดู อือหือ ไข่เน่า แหละขออนุญาตขายแหละเหม็น
รสอะไรอ่ะไข่เน่า
ไข่เน่าต่อไปนะ
ผมถือเอง
เหลือ จับ
ชี้
จิ้วเฮ้ยสีเขียวแล้วอะไรวะ มันเป็นหญ้าหรือแอปเปิลนะ
เขียวไม่อ่ะ
ตาป้าบ้าง ตาป้าบ้างนะ เอาได้รสดีๆเธอเพียงจิ๊ก ตึ้งเฮ้ยรสอะไรวะเนี่ยไส้เดือนเหรอเนี่ยแหละ รสอะไรเนี่ยอ๋อ ให้ทุกคนทางบ้านดูหน่อยดิรสอะไรอ่ะ ไหนทำไมรสอะไรอ่ะ เขียวเขียวหรือจะเป็นเลมอนก็ได้มั้ง
รสเลมอน
นะของป้านี่รสอะไรไส้กรอกเนี่ยใช่ป่ะ
ไปรสไส้เดือน
นะไส้เดือนนะ
รสชาติอะ
เฮ้ยไส้กรอกมั้งพร้อมกัน หนึ่งสองสาม อืม รสไส้กรอก อร่อย ดมปะดม
อืม
อร่อยไหม
กินไส้กรอกเว้ย
อืม อืมใช้ได้เลย ทำได้ไงอ่ะ เรากลิ่นไส้กรอกมาใส่ในลูกอม โอเคนะ เบ็ดแล้วล่ะหวานหวานนะเดี๋ยวดม
หวาน
ดมเนี่ย แอปเปิ้ลเนี่ย นะ
อืม
ของแอปเปิ้ลเนาะ อ่าเสียงไทยครับ พริกไทยดำใช่ไหม
อ่า น่ะ
อ่ารสเบสชอบนี่หว่า
เดี๋ยว
อ้า ไข่เน่า
นั่นไงไข่เน่าอ่ะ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 
ใช่ไหมเนี่ยสอง นี่ เตรียมตัว หนึ่งสองสาม อืม อืม ไข่เน่า เบล เบล ยับ จุ๊บ
สบู
สบู่สบู่กินได้ไหมเดี๋ยวเพิ่งกินนะอ๋อ
่ สบู่หอมหอม
อืม อ้าวสีเขียวอีกแล้วอ่า รู้แอปเปิลหรือย่านะ นี่ เบสได้อะไร
สบู่
สีฟ้าสบู่ไอ้สีเขียวหนึ่งสองสาม แอปเปิ้ลเหรอ เบลเลอร์นะเป็นไง
สบู่โคตรหอมเลย
หอมเหรอดมเดี๋ยว
อืม
เหมือนตะไคร้เลย ไม่ใช่สบู่เหมือนตะไคร้อะรสมันเหมือนสบู่อะไรยี่ห้ออะไร
รักโอ้โห
ดอกบัว ใช่เหรอ เอาว่ากลิ่นมันเหมือนตะไคร้นะสบู่อ่ะ เอาเราไปนะครับเสียงทายครับเอาจับจึ๊บ รสอะไรรสดินป่ะหรือไส้เดือนอยู่รู้
ดิน
ดินนะดินไส้เดือนอยู่ หามั่ง จึ๊บ อ้ารสอะไรเนี่ย อ๊วกเหรอเนี่ย โอ้ยสยองไงล่ะเหลืองๆอย่างนี้ หรือจะเป็นรสมะนาวก็ได้มั้ง เบสรสดินฮะ เบสทำได้ไม่ค่อยดีนะแต่เอาไม่ค่อยอร่อย
ไม่ได้
นะ <laughs> นี่ สองสาม อืมมะนาวเจ้า ไม่เหลือใครได้นะ เรารีวิวเฉยๆ
ไม่อร่อย
<laughs> จุ๊บ อะไรวะ สิบ บ้า รสอ๊วก ทิ้งได้เลยโหนี่เชอรี่นี่มา นี่ไอ้ป้าโดนใส่จะเป็นรสอ๊วก
สบายมาก
หนึ่ง สองสาม
ป้าเดี๋ยวผมยืน
บ้า บ้า ก็ถ้าใครสนใจ อยากจะลองหามาลองเล่นดูนะครับ นี่นะลูกอมแฮรี่พอตเตอร์ครับ ก็สนุกดีเล่นในครอบครัวสองคนครับ หรือสามคนก็ได้หลายๆคนก็ ลองดูรสชาติก็ สยองมาก <laughs> ถ้าใครถ้าใครได้ลองก็จะรู้เอง ก็คลิปนี้เราขอปิดแค่นี้ก่อนแล้วกัน คลิปหน้าจะจะมารีวิวมา challenge หรือว่าเราพาไปเที่ยวที่ไหน ก็ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ มุมล่างขวามือนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
รีวิวคอมแล้วเด็กๆอย่าลืมแปรงฟันนะครับคือวงเว็บแปรงฟันเอาปลาก็แปรงไม่ออกอืมว่า เหมือนอ๊วก
ผมว่าอ้วกเลย
ฮะอ๊วกกระดินเหรอ
อืม
เงาเหมือนไหนอ่ะเอาไป บ๊ายบาย ไปละ